สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี บริเวณปากทางเข้าถนนทุ่งมังกรแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาถนนพญาไทแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเรามาดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆเดี๋ยวเบี่ยงขวาข้างหน้าใช้ถนนบรมราชชนนีครับ เบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ เดี๋ยวไปใช้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีข้างหน้า ขับมุ่งหน้าตรงไป ตรงไปไป สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงไปถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าตรงไปครับไปวัดพระแก้วตรงไป เดี๋ยวเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเพื่อไปใช้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ เบี่ยงออกซ้าย แล้วขับชิดขวาไปครับ ครับตรงไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับไปสะพานพระรามแปดไปพระปิ่นเกล้าขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีได้ครับเราขึ้นไปเลยครับ ข้างหน้าเบี่ยงซ้ายเป็นทางลงไปถนน สิรินธรไปสะพานกรุงธนหรือสะพานสังหีเบี่ยงออกซ้ายครับตรงไปสะพานพระรามแปดไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วไปถนนราชดำเนินกลางขับตรงไปครับไปสะพานพระรามแปดเบี่ยงออกซ้ายเราเบี่ยงออกซ้ายไปทางสะพานพระรามแปดครับ ไปถนนอรุณอมรินทร์เบี่ยงขวาครับ เราชิดซ้ายไป ข้างหน้าเป็นสะพานพระรามแปดครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนครครับ สะพานพระรามแปด ข้างหน้าเป็นแยกวิสุทธิกษัตริย์ครับ เราขับตรงไป แยกวิสุทธิกษัตริย์ เข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์มุ่งหน้าตรงไปครับ ข้างหน้าแยกจปรเลี้ยวซ้ายไปสวนอัมพรเลี้ยวขวาไปผ่านฟ้าตรงไปถนนนครสวรรค์ครับ แยกจปร ตัดกับถนนราชดำเนินนอกครับเราขับตรงไป เข้าสู่ถนนจักรพรรดิพงษ์มุ่งหน้าตรงไปข้างหน้าครับ ข้างหน้าแยกจักรพรรดิพงศ์ตัดกับถนนนครสวรรค์ตรงไปถนนหลานหลวงไปแม้นศรีตรงไป เลี้ยวซ้ายไป นางเลิ้งครับเราเลี้ยวซ้าย ที่แยกจักรพรรดิพงศ์ เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนนครสวรรค์มุ่งหน้าตรงไปยังแยกนางเลิ้งครับ ข้างหน้าแยกเทวกรรมเลี้ยวขวาไปสะพานขาวเลี้ยวซ้ายไปถนนราชดำเนินนอกตรงไปนางเลิ้งเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกนางเลิ้งตัดกับถนนพิษณุโลกครับเลี้ยวซ้ายไปสวนอัมพรไปทำเนียบรัฐบาลเลี้ยวซ้าย ไปเทเวศเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปอุรุพงษ์ไปถนนเพชรบุรีเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวาครับ ไปยมราชเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนพิษณุโลก ขับมุ่งหน้าตรงไปครับ ตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกยมราชครับ ลงสะพานข้ามแยกยมราชเข้าสู่ถนนเพชรบุรี ข้างหน้าแยกอุรุพงศ์ครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าแยกเพชรพระรามเลี้ยวขวาไปถนนบรรทัดทองตรงไปประตูน้ำ พญาไทตรงไปครับเราขับตรงไป แยกเพชรพระราม ข้างหน้าแยกราชเทวีชิดขวา ตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกราชเทวีเราชิดซ้ายไปครับเดี๋ยวไปเลี้ยวขวาที่แยก ราชเทวีครับ ข้างหน้าแยกราชเทวีเลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงไปประตูน้ำ เลี้ยวขวาไปปทุมวันเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนพญาไทมุ่งหน้าตรงไปครับข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีครับตรงนี้สถานีรถไฟฟ้าราชเทวี เราขับตรงไป ข้างหน้าขึ้นสะพานหัวช้างครับ ตรงนี้สะพานหัวช้างครับสะพานเฉลิมล่าเราขับตรงไป ข้างหน้าแยกปทุมวันครับเลี้ยวซ้ายไปราชประสงค์เลี้ยวขวาไปเจริญผลตรงไปสามย่านเราขับตรงไปครับ แยกปทุมวัน ข้างหน้าด้านขวาเป็น เอ็ม บี เค Center ครับห้าง เอ็ม บี เค ด้านขวามือเราขับตรงไปด้านซ้ายมือเป็นอาคารสยามสเคปครับด้านซ้ายมือ เราขับตรงไปเรื่อยๆตรงไปไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ใกล้กับ โรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับถัดจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับด้านซ้ายมือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาถนนพญาไท เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวรถเข้ามาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ